สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนลพี่น้องมาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ โอ้วันนี้อากาศหนาวหนาวเย็นมากนะฮะอุณหภูมิ10 12 13 องศาทำสถิติลงมาต่ำสุด2 วันเมื่อวานก็ 13
อืม
อันนี้เก็บนี่ก่อนเก็บนี่ก่อนค่อยๆใช้นะ
โอเคจริงโอเคจริงนั่งลงนั่งลงกับคุณตาเออ
อภิวาทนาสีลิส นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขังพลัง
ไปไหมไปไหมไปไปวะเดินไปอ้าวไป
ไปไป
เออไม่จริงหรอก
มาเร็ว
นะมาเร็ววิ่งวิ่งวิ่งโอะอะโอะอะดูลูกตาเต้าดูลูกตาเต้า
โอ้ <laughs> ตกใจเหรอ <laughs> โอ้โห <laughs> แพมเพิร์สหลุดอ๋อ
มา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 เอา
<laughs> อ่ะบรรยากาศยามเช้าเดี๋ยวไปดูตัวเล็กก่อนแป๊บหนึ่งนะพี่น้องชมท้องทุ่งอันงาม มามามา
มาเรื่องมือละเรื่องมามาดีมากเดี๋ยวเดี๋ยวชี้ก่อนชี้ก่อนชี้ก่อนนี่เอาไม่ได้เรื่องยอมเรื่องยอม
เก็บเปื้อมទៅ โอ้ย วันนี้พี่น้องนะ วันนี้น้ำคลองมาเยอะนะ คนหนาวไม่ค่อยมีคนมาเอาน้ำแล้ว น้ำก็เลยมาถึงแถบๆ เรา เขาก็กั้นเพื่อที่จะผลักดันไปทางคลองไส้ไก่หรือคลองซอยนะครับ เช้านี้พี่น้องได้ดูได้ชมบรรยากาศยามเช้า พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นพี่น้อง ขนาด 6 โมง 6 โมงจะครึ่งแล้ว พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น อุณหภูมิก็ยังระดับ 13 องศาอยู่ ยังไม่ขึ้นนะ ประมาณ 7 โมงกว่าน่าจะได้ประมาณ 14 องศานะ วันนี้หนาวเท่ากันนะ เมื่อวานเนี่ยพี่น้อง ยิ่งทำความเย็นลดลงมาเรื่อยๆ นะ สงสารพี่น้องที่อยู่แถบภูกระดึง โอ้ย นู่น เชียงใหม่นะ สงสัยจะหนาวแรงนะ ขนาดบ้านเราหนาวประมาณนี้พี่น้องนะ ที่อื่นก็คงจะหนาวเหน็บน่าดูนะครับ สำหรับคลิปใส่บาตรเช้านี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ มาร่วมโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ ไปเลยตัวเล็ก